ติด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  เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ขนลุกว่ะ เสียงนี้แม่งหลอนประสาท <laughs> ทำไมวะ เสียงสวรรค์เลยนะเว้ย สมัยก่อนอ่ะ ใครได้ยินเสียงเนี้ยคือเท่ระเบิด เท่กับผีนะสิ มึงจำไม่ได้เหรอ เวลานั่งเรียนเงียบๆ แล้วไอ้เสียงนี้ดังขึ้นมา อาจารย์หันขวับทั้งห้อง แล้วมึงต้องทำท่าตะครุบเอวตัวเองเหมือนโดนไฟช็อตอะ เออว่ะ จริง มันคือความรู้สึกเอวสั่นที่วัยรุ่นยุคนี้ไม่เข้าใจ มันสั่นทีกระตุกไปถึงหัวใจเลยนะเว้ย ลุ้นชิบหายว่าใครส่งมา และประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ สมัยนั้นเสื้อต้องทับใน หรือไม่ก็ต้องใส่เสื้อตัวสั้นๆ โชว์ขอบกางเกง เพื่อโชว์เพจเจอร์ คือมึงต้องเหน็บให้คนเห็น ยิ่งใครใช้รุ่นตัวหนาๆแบบโมโตโรล่านะ เอวตุงเป็นก้อนเลย ใช่ แล้วต้องห้อยโซ่ด้วยนะ มีโซ่คล้องกับหูกางเกง กันหายหรือกันโดนกระชากไม่รู้ แต่เดินทีเสียงโซ่กระทบกางเกงกริกกริกกริก คู่กับเสียงเพจเจอร์ โคตรแอคของกูนี่เหน็บกระเป๋าเสื้อนักเรียนเลยจ้า ให้มันร้องใกล้หู โชว์สาวว่า ผมมีธุระพันล้านครับ ธุระพันล้าน แม่ส่งมาบอกให้ซื้อน้ำปลาเข้าบ้านสิไม่ว่า สมัยนั้นมันมีการแบ่งชนชั้นด้วยนะเว้ย มึงใช้ค่ายไหน กูสายประหยัด โฟนลิงก์ตัวเล็กๆ สีดำๆ แล้วมึงอะ ระดับเซียนนัดต้อง PacLink สิครับ หรือไม่ก็ฮัตชินสัน ที่ตัวเครื่องมันมนๆหน่อย สีสันจิ๊ดจ๊าด เออ พวก PacLink นี่แม่งชอบขิง เฮ้ย เครื่องกูเมมข้อความได้เยอะกว่า หรือเครื่องกูสั่นแดงกว่า ไร้สาระมาก แต่มันเท่จริงเว้ย ยิ่งรุ่นที่หน้าจออ่านภาษาไทยได้นะ คือพระเจ้า รุ่นแรกๆอ่านได้แต่ตัวเลข มึงต้องมานั่งถอดรหัสกันปวดหัว
เด็กรุ่นใหม่คงงง จะส่งข้อความทำไมต้องโทรหาคนอื่น
อธิบายให้หลานๆฟังหน่อย คือสมัยก่อนเราพิมพ์เองไม่ได้เว้ย เราต้องโทรเข้า call center สวัสดีครับ PacLink ยินดีให้บริการครับ จะฝากข้อความถึงหมายเลขอะไรครับ ใช่ แล้วเราก็ต้องบอกเบอร์เพื่อน แล้วก็บอกข้อความ ช่วยบอกเบอร์ หนึ่ง ห้า สี่ ขีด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 ให้หน่อยครับว่า เย็นนี้เจอกันหน้าโรงหนังสกาลา และพนักงานเขาก็จะทวน เย็นนี้เจอกันหน้าโรงหนังสกาลานะคะ คือมึงความลับไม่มีในโลก
ประเด็นคือ เวลาจะจีบหญิง หรือจะด่าเพื่อน มึงต้องผ่านปากพี่โอเปอเรเตอร์นี่แหละ โอ้ยอันนี้พีค เคยไหม จะส่งข้อความหวานๆ คิดถึงนะ จุ๊บจุ๊บแต่ต้องพูดให้พี่ผู้ชายเสียงเข้มๆฟังอะ ขำเอ่อ พี่ครับ ฝากบอกเบอร์นี้หน่อยครับ ว่าคืนนี้ฝันดีนะจ๊ะคนดี รักเสมอครับ แล้วพี่เขาก็ทวนเสียงเรียบๆ ฝันดีนะจ๊ะคนดี รักเสมอ ส่งเลยนะครับ โคตรอาย หน้าแดงหูแดงอยู่คนเดียวในตู้โทรศัพท์ เหมือนสารภาพรักกับพี่โอเปอเรเตอร์แทน
ส่งเสร็จแล้วไงต่อ ก็ไม่รู้ด้วยนะว่ามันได้รับหรือยัง ใช่ ไม่มีขึ้น read ไม่มีขึ้น delivered ส่งไปแล้วคือส่งไปในความว่างเปล่า ต้องนั่งมโนเอาเองว่ามันคงเห็นแล้วมั้ง แล้วถ้ามันไม่โทรกลับนะมึงเอ้ยกะวันกะวาย นั่งจ้องเครื่องเพจเจอร์เขย่าเขย่าตบตบมันหน่อย เผื่อถ่านหลวมหรือคลื่นไม่ดี <laughs> เป็นเหมือนกัน นึกว่าเครื่องพัง จริง ๆ คือเขาไม่อยากโทรกลับมึง พอเพจเจอร์ดังตีดตีดตีดข้อความเข้าว่าโทรกลับด่วน ความบันเทิงบังเกิด วิ่งสิครับ ภารกิจตามหาตู้โทรศัพท์สาธารณะ หันซ้ายหันขวา ตู้ไหนว่างบ้าง แล้วตู้ที่ว่างคือตู้ที่เสีย กินเหรียญ หูโทรศัพท์เหม็นน้ำลาย หรือไม่ก็ตู้แดงที่สายขาด พอเจอตู้ดีๆ ก็มีป้าข้างบ้านยืนคุยยาวเป็นชั่วโมง เราก็ต้องไปยืนกดดัน เคาะกระจกครอกครอกพี่ครับพี่ครับ ด่วนครับ ชีวิตแม่งลำบากชิบเป๋ง กว่าจะได้คุยกันแต่ละที อีกเรื่องที่เจ็บปวดคือถ่าน เอ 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 โอ้โห มึงพูดมาน้ำตาจะไหล กำลังลุ้นข้อความสำคัญ จู่ๆหน้าจอดับ หรือขึ้น low battery แล้วสมัยนั้นเซเว่นไม่ได้มีทุกหัวมุมเหมือนตอนนี้นะเว้ย ต้องวิ่งเข้าร้านโชห่วย ไปซื้อถ่านพานาโซนิกก้อนสีดำๆ บางทีไม่มีตังค์ต้องใช้วิธีในตำนาน เอาถ่านมากัด กัดให้มันบุบๆเพื่อจะมีไฟเฮือกสุดท้ายออกมา กัดจนลิ้นเฟื่อนน่ะ เพื่ออ่านข้อความเดียวว่า กินข้าวหรือยัง
แต่ยุคแรก ๆ ที่เครื่องรับได้แต่ตัวเลข นี่แหละศิลปะขั้นสูง
รหัสลับดาวินชีชัดๆ ใครไม่รู้นี่คุยไม่รู้เรื่องนะ
ไหนทดสอบความจำ หนึ่งสี่สาม คืออะไร
I love you ไง หนึ่ง ตัว สี่ ตัว สาม ตัว ง่ายไป แล้ว หนึ่งหนึ่งสี่สี่ ล่ะ
รักนะเด็กโง่ไงครับ โอ้ย พูดเองเขินเอง แล้วถ้า แปดแปดบ๊ายบาย นี่เราแก่กันขนาดนี้แล้วเหรอวะเนี่ย ที่จำรหัสพวกนี้ได้
ถึงจะลำบากนะ แต่มึงเชื่อปะข้อความสั้นๆในเพจเจอร์แม่งมีพลังกว่าไลน์ยาวเหยียดสมัยนี้
จริง กูเคยจีบแฟนคนแรกก็ผ่านเพจเจอร์นี่แหละ วันที่เขาส่งมาว่า เราก็ชอบเธอนะ เชดมึงเอ้ย กูอ่านวนซ้ำไปซ้ำมาประมาณ แปดร้อย รอบได้ เดินยิ้มเป็นบ้าอยู่คนเดียว เก็บข้อความนั้นไว้จนเมมเต็มไม่ยอมลบ
เออ มันมีค่านะ เพราะกว่ามันจะมาถึงเรา มันผ่านความพยายาม มันผ่านคนกลาง มันผ่านการรอคอย นอกจากเรื่องรักอะเพจเจอร์คือทวิตเตอร์ยุคนั้นเลยนะ
บริการข่าวสาร PacLink News ใช่ป่ะ
ใช่ โดยเฉพาะผลบอล ตื่นเช้ามาไม่ต้องรอซื้อหนังสือพิมพ์ รอเพจเด้ง ติ๊ดติ๊ดแมนยูสองหนึ่งลิเวอร์พูลโห วันไหนทีมรักชนะนะ เดินยืดอกไปโรงเรียนเลย รู้ผลก่อนเพื่อน เท่สุดในกลุ่ม หรือพวกข่าวดาราข่าวเลือกตั้ง มันทำให้เรารู้สึกว่าเราทันโลกแม้จะ delay ไปครึ่งวันก็ตาม มีอีกมุกนึง ส่งเนื้อเพลง <laughs> ส่งทีละท่อนนะ เปลืองตังค์ชิบหาย ก็คนมันป๋าไง ส่งไปท่อนหนึ่งเหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน แล้วรออีกแป๊บหนึ่งส่งต่อ เมื่อสิ่งที่ฝันนั้นมันไม่ง่ายเลย โรแมนติกแบบอนาล็อกว่ะ ต้องมานั่งลุ้นว่าท่อนต่อไปจะมาเมื่อไหร่ หรือจะมาผิดท่อนหรือเปล่า
แต่ความสุขมันก็อยู่ไม่นานนะ พอ พี ซี ที มา พอโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์ มา เพจเจอร์ก็ตายสนิท
มันเร็วมากนะ แป๊บเดียวตู้โทรศัพท์ก็ร้าง เพจเจอร์ก็กลายเป็นที่ทับกระดาษ จำความรู้สึกตอนทิ้งเครื่องได้ไหม ไม่เชิงทิ้งนะ เก็บใส่ลิ้นชัก แล้วก็ลืมมันไปเลย มารู้ตัวอีกทีถ่านเน่าคาเครื่องไปแล้ว
วันนี้เรามี ไลน์ มี Facebook ส่งปุ๊บถึงปั๊บ อ่านแล้วไม่ตอบก็นอย กูว่าความโรแมนติกมันหายไปว่ะ ความอดทนรอมันหายไป สมัยก่อนกว่าจะได้คุยกัน เราคิดแล้วคิดอีกว่าจะพูดอะไร ทุกคำมันกลั่นกรอง เดี๋ยวนี้พิมพ์ ห้าห้าห้า ไปส่งส่งก็จบ มันง่ายไปจนเราไม่ค่อยเห็นค่าของการสื่อสารเท่าไหร่
ถ้าเลือกได้มึงอยากกลับไปใช้เพจเจอร์ไหม ไม่อะกูตดมือถือ <laughs> แต่กูอยากเก็บความรู้สึกตื่นเต้นตอนนั้นไว้มากมา ความรู้สึกที่หัวใจเต้นแรงเวลาได้ยินเสียงติ๊ดติ๊ดนั่นสิ เก็บไว้ในความทรงจำน่ะ สวยงามที่สุดแล้ว ว่าแล้วก็ หนึ่งหนึ่งสี่สี่ นะครับคุณผู้ฟัง รักนะเด็กโง่ สวัสดีครับ